บัดแนวลำ อนุสรณ์เป็นก่อนให้ศรัทธาไทยผู้ทำชอบประกอบการก่อสร้างใจตั้งกะต่อทาน โอ้ยคุณพ่อคุณแม่ใจตั้งลุงจากบ้านลำป่าสองห่วมโนกองบุญเพื่อเป็นทุนเสบียงกินต่อไปโอ้ยนอภายนานแล้วละน้ำเงินตรามาท่านรวมโมทนากะลายบาทสาธุเด้อขอให้เจ้าปราศจากเป็นวินให้สู่ประกัน ออกนอกบ้านในพ่อบ่อทองคำนำทางไปให้พบเงินทองแก้ว บริสุทธิ์ผุดแผ่วใจใสงามอ่องตองพร้อมญาติพี่น้องของเจ้าจงอยู่ดี ในชาตินี้ให้เจ้าอยู่เป็นสุขพร้อมกายใจอย่ามีทุกโลกให้อย่ามาไกลนะสีวิไลเรียงรุ่งกะเรียงร้องอย่ามองกำคำแรงมา เทปราลงอยู่เฝ้าทั้งยามเช้าและบ่ายเย็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ท่านได้มารวมในกองทาน ให้จิตบานจิตใสอย่าห่วงใย ที่ท่านแล้ว ให้เจ้ามีเฮือนแก้วหอทองคำนอนนางงามแวดระวังคนรับใช้ไก่ไก่ตลอดกาล อายุนั้นขึ้นโรยอย่าคอยเงียงอินเดียงผิวเหลืองงามปานทองคำอย่ากำดำให้ใสจา เป็นนวาผ้าซอยข้ามไปสวรรค์เทวโลกโชคผลทานในครั้งนี้ทวีล้นอย่ามนมอง ตอบสนองไปเนายังเมืองสวรรค์อย่ามีโศก ให้มีชัยให้มีโชคคือดังพรที่เก่าแล้วเป็นดวงแก้ว หงเจริญหงเจริญ โอ้ย น้อ โอ้ย น้อ น้อ บาดนี ลำ สวัสดีพี่น้องกะท้องถิ่นดินสยามและคนงามงามสบายดีแม่นบ่มีความอ่อนแอว และตอนนี้สองปัญหาโลกกาปันหอนห่มซุ่มมนุษย์โลกใต้ปานไฟใหม่และกี่เผา นะ องค์พระพุทธเจ้าได้ตัดสองสรยานไผทำบุญทำทานจังซุ่มเย็นหายหอน ฝูงหมู่เช่านี่ก่อนเจ้าบริษัทนั้นทั้งสี่มีภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาเพื่อนบอกไว้ให้ใจตั้งกะต่อบุญ บนบอดีสิเกิดบุญให้เจ้าห่างนอกไกลนี้ บอนอยู่ดีกินดีสิห่างมีบ่ไล่เว้นแนว เกิดเป็นคนมาแล้วแสนดีนอพ่อใหญ่ ย้อนว่าบุญนอกก็ไว้ได้เที่ยวใช้ และทรงตาม ข้าวและน้ำเครื่องอยู่ของกินนะ ให้มีศีลมีทานอยู่สบายกะพ่อแล้วละ เดี๋ยวสิไปทางหน้าคือศีลทานภาวนาเปิ้นว่าบุญอันยิ่งใหญ่ บ่มีขายคันอยากได้ให้ทำสั่งแล้วก็เอา นะ คือมือนี้ปุ่งหมูเจ้ามาห่วมกะทำทาน มาในงานกวังบุญที่ก่อทุนไปเมืองป่า ฝูงเขาป่าหน้าน้ำมีกะตามกันบ่ใจตายไปนอจักเป็นไผสีใด อย่าแพงไว้ นั่นคักลาย ขึ้นเหม็นหามาได้ใจไปเนท่านนำผลของกรรมสีดำสู้ ส่วนดีไปภายหนาวลำ ขั้นเจ้ามาถึงเลี้ยวอย่ายืนเบือนไปทางใหม่ความตั้งใจก่อนสิออกจากบ้านมาทำเทวาส่วนบุญ คำว่าบุญบุญนั้นบ่มีไปนั่นปั่นแบงน้ำอยู่เองขันเจ้าจินจังสีอิ่มทองอยากของถ้าผู้อื่นใด หยาบเข้ามาใกล้ใกล้ ไม่โคปูนประกาศทรงใจประสงค์ต่อตั้งแม้นต้านหน่อยกะคอยเล่ม บุญบ่เต็มมือนี้มือไม่ให้คอยเสริมเติมกันไปกันมาส่วนปลาสิไหลล้น แล้ว ผลบุญเฮาที่ทำสร้างสิเป็นหนทางนั้นสิสองขึ้นสวรรค์เอ้ยของน้องเป็นเอาห้อง โย วิมาน นะ พ่อแม่เอ้ย โอ้ย โน โอ้ย โอ้ยนอ บาดนี้ ศาสนาเครื่องคอนย้อนยุคไปตามการรักษาศีลกาทำทานยังสิไปเนาพักละบอนนมโพสามตอน ไผสนใจกระทำสร้างภาวนาเพียรพำนะเพิงทองคำมาตรงไว้ ไปเนาไตกะห่มโพ ไผผู้ทำบาปให้กวดไก่ลงนรกยกแต่ข้อขึ้นมาลิงกะลำดูโอ้ยนอบนฟ้า เวทนาโนเอาให้ บ่ทำบุญโอ้ยเฮ็ดแต่บาปบ่เคยกราบพระเจ้าบ่เคยเข้าละวัดวัง พลาบุญบ่น้ำหอยได้ลอยวนในหม้อใหญ่ไฟนรกนออุดเอากับเผาหอนตลอดกัน แล้ววันนี้พอเจ้าภาพท่านได้ตกแต่งปุ่นแปงบ่ได้ยิงไปเน่าไฟนรกหลวงละคือว่า มีแต่เอาต้นเข้าสวรรค์ทองไปยองยองปีมันท้องรับอยู่แล้วประดับแก้วเพชรมันนี้ พุทธองค์เป็นเก้าจีไผสั่งก่อกองการ อุทิศท่านไปหาผู้มิ่งมรณะเมียนแล้วนะ ได้บุญหลายทั้งสองข้างสองทางและสองไฟ ทั้งผู้ตายและพี่น้องผู้ท่านเข้าแก่หา มีตู่ยังอยู่แล้วพระเจ้าใหญ่พิมพิสาร เน่าในกรุงราชคฤห์ทอดถวายเป็นคุณเขา อุทิศท่านไปหาเจ้าเปโตผู้ทำบาปกินของสงฆ์เตชาติพุ่นไปตกหมอนรกไฟ พ้นจากนั้นมาเป็นเปรตทรมานพิมพิสารก็ทำบุญอุทิศท่านเข้านั้นแล้ว พระจอมท่านตัดไว้เก้าสิบเอ็ดกันแต่เป็นเปรตเหตุปารบไว้จังสีตะแลงตานได้อันกรอนนะ เปรตญาติเพิ่นเลยเต้าย้อนได้ไปเกิดเป็นเทวา มีวิมานปังป่าปล้วนแต่เป็นของทิพย์สะอาดดีสีเกียงละ สอกวีผู้รำเลี้ยงสอนนะประพันธ์ก่อนแจกใจและผมละไม่ผู้บรรยายเป็นบทก่อนพรทรงเว้าขอให้เจ้า ก็แต่งบุญพุ่นละเดิม วันเดือน โอ้ยโอ้ ย บัดเน เมื่อนี้โอกาสแจ้งเมฆกะแบงนอลมเดียลำบุญเฮามีจึงมาพบและส่วนบุญลาคุณล้น ลำ คนก็หลายหนาแน่นมาทำทานนั้นล้นลังฉันผู้นั้นประกาศร้องสลองทานว่าอันพร เออบัดนี้ท่านมาฝากสับลงบัญชี ลงทะเบียนการทำดีผ่านทางสวรรค์ฟ้า อานิจจตาพระเปิ้นเว้าละฟังเอาว่าบ่เทียงมือนี่เว้าปากเกียงกะวันนาสิอยู่ใส นะ เดินยังได้หายใจอยู่ก็คือยัง มือใดพังเพทลายส่วนตายบ่มีหัวนะ สิเป็นครูหรือเป็นข่อยเป็นนายร้อยนายพันก็คือกันบ่มันแก่นมีเงินล้านมีเงินแสนเป็นเศรษฐียาเป่าเว้ากระเป๋า ปีบัดเหี่ยวทง ให้มาปงใจสั่งทางสวรรค์เพื่อนเปิดปองถึงนี้พัน ของน้องป้าสั่งซอยบุญ เดี๋ยวนี้โลกกำลังเออเออเออว่าวุ่นจากสิแตกหรือดาบให้หาบุญมาร้องรับได้ซอย กันไว้รวมฝากปัจจัยลงพื้นศาสนาเอ้ยอันคุณค่า ทั้งตักบาตรได้ญาติน้ำบุญสิคำและซอยสู ทรัพย์สมบัติบอกให้หู้บ่มีเกณฑ์บ่มีสารเชิญทำบุญทำทานให้ย่างมาทางพี ฟังโคสุกเสียงดีสิได้อวยพรให้ท่านเท่าใดบ่ได้ว่า เป็นทรัพย์สินเงินตราคนละบาทละเบียรับพรแล้ว จังคอยเมื่อ โอ้ยตั้งเจ้าภาพเปิ้นยังได้เอื้อเฟื้อเจ้าภาพใหญ่ในงานผู้ทำบุญทำทานยาด่วนเมื่อส่งเฝ้าเนทั้งผู้สาวผู้เฒ่ามาเอาบุญกันยังเต็มอิ่มปรารถนาแล้วให้ยิ้มยกมือขึ้นใส่หัว เกิดชาติใดก็จะได้เกียกกลัวน้ำความทุกข์ความจนลาให้เป็นคนมีเงินมวนหุ่นสวยไอ้โรยลันแนว ด้วยผลทานที่ทำสร้างเป็นหนทาง ได้เที่ยวไต ไปสวรรค์ ชาติหน้านิพพานพ้น บอนประสงค์ สาทานเออ เออ โอ้ เนน ลำโลกเขาหมุนอยู่บ่แล้ว ได้เวียนรอบสงสารมีกันกินกะทำทานห่วมกันนอเมืองไต เฮวลำ สับภายในคือกันสร้างกะทำบุญนั้นสืบต่อ พร้อมกันยกกันโย โรบกดหลงให้ออกได้ให้ใจเจ้าละผ่องใส โอ้ยคุณพ่อคุณแม่นั้นเพิ่นก็ได้ปัจจัยออกมาทานต้องการบุญหนุนนำตอบสนองโอ้ยในตอนท้าย ลำ บรรยายพรเป็นก่อนให้ ได้มีชัยให้มีโชค โรคภัยเวรประหยัดให้ให้กายวินละเป็นเนีย สุขในโลกมนุษย์นี้ให้ถึงที่ไปสวดเทพธิดาประญาคุตนาคเน่าในน้ำเมือ ให้ติดตามน้ำห่มละน้ำนิ่มทุกบาทยังเดินตามทางให้เจ้าพบได้พอขุมแก้วละบ่อคำมือ แน่ละ สุขสนุกยิ่งลำอย่าตกต่ำไปทางไหน สวัสดีมีใช้ให้มั่งมีเงินล้านด้วยผลท่านอันเจ้าสั่งทางกุศลอันเจ้าแต่งเศร้าเย็นสายบายเลี้ยงองค์อินทาลงสู่ฟ้าสวรรค์กวงมาลำแลง ไปแก่เหนือหรือทางใต้อุบัติภัยให้เว้นหลีกในมุมซีกโลกใต้ให้ไปได้อย่างง่ายได้ เทพเทวาทุกเขตค่ายให้ส่องสอดสาธุกัน ด้วยกุศลพรเตือนแวดละวันสู้ห่มมาลำ เมื่อทั้งซุ่มเจ้าเจือตะกุลเอ๋ยยาตกตำลาบุญกุศลให้แลนน้ำบุญกุศลให้สอยคำไม่นาง อยู่ อยู่เจริญอยู่เจริญ โอ้ย โอ้ยนอน